5 เทคนิคสร้างรายได้จาก TikTok ค่ะ ถ้าวันนี้นะคะคุณเข้ามาใน TikTok เนอะแล้วคุณก็มีวัตถุประสงค์ว่าอยากจะสร้างรายได้นะคะจอยก็มีเทคนิคดีๆนะคะ มาแนะนำค่ะว่าเราจะสามารถมีรายได้จาก TikTok ได้ยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือให้เราทำคลิปที่ตรงประเด็นแก้ปัญหากระชับแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ เพราะว่า TikTok นะคะเป็นแพลตฟอร์มคลิปสั้นเนาะคนจะไม่ชอบอะไรที่เว่นเวอร์เยินเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเข้าเรื่องให้เร็วค่ะ ภายใน 2-3 วินาทีแรกเนี่ยควรจะต้องรู้แล้วว่าเขาจะได้อะไรจากคลิปของคุณนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ TikTok ค่ะเป็น Music Content นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ลองเอาเสียงเพลงที่เป็นที่นิยมหรือเสียงที่เป็นกระแสนะคะ เอามาใช้ในคอนเทนต์ของเรา ก็จะทำให้ได้รับความนิยมที่มากขึ้นนะคะ ข้อต่อมานะคะให้คุณนะคะไปสมัคร TikTok Shop เอาไว้เนอะเพราะว่า TikTok Shop ค่ะ ก็เป็นช่องทางสร้างรายได้อย่างดีอีกช่องทางหนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้คุณจะไม่มีสินค้าของตัวเองนะคะ ก็ยังสามารถที่จะไปเอาสินค้าของคนอื่นมาขายเป็น affiliate เนอะคือเราสามารถที่จะได้ค่านายหน้าจากสินค้าของคนอื่นด้วยนะคะ ต่อไปนะคะสิ่งสุดท้ายนั่นก็คือว่า วันนี้นะคะโลกออนไลน์วันนี้ค่ะ เราเรียกว่า Live Commerce เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากคุณอยากจะมีรายได้จากการขายของ หรือขายความรู้หรือขายอะไรก็แล้วแต่ค่ะ เราจะต้องมีทักษะในการอยู่หน้ากล้อง ในการคุยกับกล้องค่ะทำให้มันสนุกทำให้มันง่ายทำให้มันรู้เรื่องค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะก็ลองเอาเทคนิคที่จอยให้นะคะ ไปใช้ดูค่ะ ซึ่งถ้าหากคุณทำได้ทั้งหมดนี้แล้วก็ทำมันอย่างจริงจังสม่ำเสมอแล้วก็ตั้งใจนะจะเชื่อว่าค่ะ ทุกคนค่ะจะสามารถที่จะสร้างรายได้จากมันได้แน่นอนค่ะ คนที่ไม่สามารถสร้างรายได้นั่นคือคนที่ยังไม่ได้ตั้งใจจริงค่ะ คุณยังไม่ได้จริงจังกับมันจริง ๆ คุณยอมแพ้ไปก่อนค่ะ เหตุผลนี้เองค่ะ ที่ทำให้คนไม่ประสบความสำเร็จค่ะ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกจอยหน่อยนะคะว่าชอบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ